ผมต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับสามีของคุณ
งั้นคุณก็ไปถามสามีฉันดูสิคะ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊แล้วก็เป็นละครลี้ลับนะครับเรื่อง Diamond Eye ภาค 2 นะครับผมตาสัมผัสผีนะฮะก็เป็นเรื่องที่พี่บรู๊ค ดนุพรนะครับผมแล้วก็พี่กบสุวนันท์เนี่ยหวนกลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นด้วยกันด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับและพี่บรู๊ค ดนุพรเนี่ยก็เป็นผู้จัดเองนะฮะลงให้กับช่องโมโน 29 นะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวลี้ลับนะครับผมเกี่ยวกับว่ากลุ่มตำรวจเนี่ยที่ตามสืบหาความจริงนะครับถ้าภาคแรกเนี่ยก็พี่ชาคริตนะครับผมเป็นคนเล่นเป็นพระเอกนั่นเองนะครับแต่ว่าภาคนี้เนี่ยพี่ชาคริตไม่ได้รับเพราะว่าภาคนี้เนี่ยพี่ชาคริตเนี่ยไม่มีคิวนะครับเนื่องจากคิวเต็มนั่นเองนะครับทำให้พี่บรู๊ค ดนุพรเนี่ยนอกจากเป็นผู้จัดเลยเองแล้วเนี่ยต้องลงเล่นเองเลยแล้วก็เป็นบทนำเองด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วแล้วมีคนถามว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเริ่มเล่นเมื่อไหร่เขายังไม่ได้มีบอกว่าเล่นเมื่อไหร่นะครับผมก็แค่บอกแค่ว่าเร็วๆนี้และมีอีกหลายเรื่องของเรื่องของช่องโมโน 29 นะครับหลายๆเรื่องเลยที่รู้ว่ามีละครเรื่องนู่นนี่นั่นน่ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะครับก็มาลุ้นกันน่าจะได้ดูเร็วๆนี้แหละเพราะว่าถ่ายทำไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเรื่องย่อมาอ่านให้ทุกคนฟังด้วยนะครับนักแสดงนำในเรื่องนี้นะครับผมอย่างที่เรารู้กันก็จะมีพี่บรู๊ค ดนุพรนะครับส่วนพี่กบสุวนันท์เนี่ยจะมาเล่นเป็นรับเชิญนั่นเองแล้วก็มีแน็กชาลีนะครับหรือแน็กแฟนฉันนะครับผมสายบู๊หน่อยก็จะเป็นจีจ้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องย่อกันไปฟังเรื่องย่อกันแล้วกันนะครับผมสำหรับ Diamond Eye ภาค 2 ตาสัมผัสผีหนุ่มบรู๊ค ดนุพรหวนกลับมาเล่นในบทบาทนักแสดงอีกครั้งหลังจากห่างหายไปจากจอแก้วกว่า 12 ปีโดยเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อผู้กองเพชรโดนลอบฆ่าจากแก๊งมาเฟียข้ามชาติในนามเดอะซันเมื่อขาดผู้นำและไฟล์ความลับของเดอะซันที่ผู้กองเพชรซ่อนไว้ก็ยังหาไม่เจอทำให้เจ้าหน้าที่หน่วย DEI Diamond Eye ต้องมืด 8 ด้านและแล้วพันตำรวจโทแดเนียลซาโตแสดงโดยบรู๊ค ดนุพรตำรวจลับหน่วยพิเศษสากลก็ปรากฏตัวขึ้นในฐานะผู้บังคับบัญชาหน่วยคนใหม่ชายลึกลับที่นอกจากจะมีดวงตาพิเศษที่ไม่ได้มีเพียงแค่เห็นวิญญาณแต่เขายังสามารถเห็นความตายที่ใกล้เข้ามาของคนที่ดวงถึงฆาตอีกด้วยและมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าไล่ล่าไขคดีการตายของผู้กองเพชรช่วยปกป้องคนอื่นเอมิรับบทโดยเบนณัฐธิดาลูกสาวและหมอก้อยรับบทโดยกิ๊กกรกมลคนรักของผู้กองเพชรพร้อมกับความดำมืดในการตายของลูกเมียของเขาเมื่อหลายปีก่อนก็กำลังจะถูกคลี่คลายการปฏิบัติการเปิดโปงโฉมหน้าแก๊งมาเฟียเดอะซันของพันตำรวจโทแดเนียลและ DEI ในครั้งนี้จะประสบผลความสำเร็จหรือไม่ติดตามชมความเข้มข้นละครซีรีส์ Diamond Eye ภาค 2 ตาสัมผัสผีและการกลับมาในบทบาทนักแสดงบรู๊ค ดนุพรทางช่องโมโน 29 เร็วๆนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อหาสั้นๆให้ทุกคนฟังนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยการถูกลอบฆ่านะครับผมของผู้กองเพชรเนี่ยผู้กองเพชรเนี่ยถูกลอบฆ่าโดยแก๊งมาเฟียที่ใช้ชื่อนามว่าเดอะซันนะครับและผู้กองเพชรเนี่ยก็เป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษนะครับ DEI นะครับผมหรือ Diamond Eye นั่นเองนะครับและเมื่อผู้กองเพชรเนี่ยตายไปไฟล์ความลับของ The Sun เนี่ยก็สูญหายไปด้วยนะครับหลังจากที่คนในหน่วยเนี่ยมืดแปดด้านนะครับผมอยู่ดีก็มีการปรากฏตัวของพันตำรวจโทแดเนียลนะครับหรือพี่บุ๊กนี่เองคือพี่บุ๊กเนี่ยมาเป็นตัวนักแสดงใหม่ในเรื่องนั่นเองนะครับผู้กองเพชรนะครับผมในภาคแรกก็รับบทโดยพี่ชาคริตนะครับผมแต่ว่าภาค2เนี่ยพี่ชาคริตเนี่ยไม่มีบทแล้วนะครับอาจจะโผล่มารับเชิญแล้วก็มาตายก็ได้นะอาจจะเป็นไปได้พี่ชาคริตอาจจะกลับมานะครับแต่ว่าอาจจะมารับเชิญก็ได้เพราะว่าพี่บุ๊กเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแสดงหลักแทนนะครับผมพี่บุ๊กเนี่ยเขามีดวงตาวิเศษนะครับผมมีดวงตาที่สามารถเห็นความตายได้นะครับแล้วก็สามารถเห็นวิญญาณด้วยนะครับแล้วก็เห็นความตายกับคนที่ใกล้ๆตัวเนี่ยคนที่ถึงฆาตเนี่ยเขาสามารถเห็นได้นะครับพี่บุ๊กเนี่ยก็เลยเข้ามาเป็นคนไล่ล่าแล้วก็ไขคดีการตายของผู้กองเพชรนะครับผมแล้วก็ช่วยปกป้องลูกสาวแล้วก็คนรักของผู้กองเพชรด้วยนะครับแล้วเขาเนี่ยก็มาคลี่คลายคดีของตัวเองด้วยที่แบบเมียและลูกของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตไปในหลายๆปีก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมของเรื่อง Diamond Eye ภาค 2 นั่นเองนะครับแต่จะได้ดูเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องลุ้นกันนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วพล็อตเนี่ยเขาก็น่าดูเหมือนกันนะสำหรับคนที่ยังเป็นแฟนคลับนะครับผมของพี่บุ๊กกับพี่กบอยู่นะครับเรื่องนี้ก็จะได้ดูเขาทั้งสองคนเนี่ยกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงพี่กบเนี่ยจะมาเป็นแค่แบบรับเชิญหนึ่งในตอนนั้นก็ตามนะครับผมแต่ก็เป็นตัวบทบาทที่แบบว่าพี่กบเนี่ยไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนนะครับผมที่พี่กบเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับเป็นบทบาทที่ท้าทายมากนะครับผมโอเคเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวฉันเหรอคะ
คุณคิดนะ เรื่องนี้มันจะจบ เกมส์นี้มันเพิ่งเริ่มต้น